สวัสดีครับ เจมส์นะครับ วันนี้นะครับเจมส์ก็จะพาทุกคนมารู้จักกับเจมส์เพิ่มขึ้นนะครับใน Fact About Me ครับผม เริ่มต้นที่ข้อแรกกันเลย ชื่อจริงชื่อธนบูรณ์วิทย์รุ่งโรจน์ครับ ก็ชื่อนี้นะครับเป็นชื่อที่แม่เป็นคนตั้งให้ครับผม เอ้ยไม่ใช่สิ ชื่อธนบูรณ์เป็นชื่อที่หลวงพ่อตั้งให้ครับ แต่ว่าจริงๆก่อนหน้านี้ครับเป็นเคยมีชื่อ ซึ่งชื่อที่แม่ตั้งให้ชื่อเก่าจะเป็นชื่อเด็กชายอนันตเชษฐ์ครับ ซึ่งแต่ในตอนนั้นเราเราไม่สบายแล้วก็เหมือนกับว่ามีโรคประจำตัวด้วยอะไรด้วย แล้วก็แม่ก็เลยแบบพาไปหาหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อเขาบอกว่าเอ้ยให้เปลี่ยนเป็นธนบูรณ์สุดท้ายก็พอเปลี่ยนเป็นธนบูรณ์ทุกอย่างก็แบบดีขึ้นแล้วก็เราก็หาย ก็เลยกลายเป็นว่าธนบูรณ์มาตลอดเลยครับผม ชื่อเล่นชื่อเจมส์ครับผม เกิดวันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าสี่สอง ครับ ก็คือเกิดวันสงกรานต์นั่นเองครับ หรือว่าวันปีใหม่ไทย ก็จะโดนเพื่อนล้ออยู่บ่อยๆ ว่าแบบว่า เอ้ยทำไมเกิดสงกรานต์ถึงไม่ชื่อแบบเด็กชายสงกรานต์หรืออะไรแบบนี้ครับ แล้วก็จะโดนเพื่อนล้อว่าแบบว่า เนี่ยเราเกิดสงกรานต์อะทำให้แม่เราอะแบบว่าไม่ได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์ในวันที่มาคลอดเราเนี่ย กรุ๊ปเลือด บี ครับ เลือดร้อนฮะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ แต่ว่าถ้าสูงกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็จะเสริมส้นครับผม มีพี่น้อง เอ่อ มีพี่น้องหนึ่งคนครับ รวมเจมส์ก็เป็นสองคน ก็จะมีพี่สาวหนึ่งคนครับ แล้วก็เป็นเจมส์ครับผม ตอนนี้เรียนจบแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้รับปริญญาเลย เรียนจบจากมหาลัยกรุงเทพครับ คณะการสร้างเจ้าของธุรกิจและการบริหารกิจการครับผม ก็สั้นๆก็คือบูเซมครับผม งานอดิเรกที่ชอบของเจมส์ก็คือ เอ่อ ฟังเพลง ร้องเพลง ดูซีรีส์ แล้วก็ดู YouTube เรื่อยๆเลยครับผม มีเล่นเกมบ้าง อาหารที่ชอบจริงๆชอบทุกอย่างครับ กินได้หมดเลย เป็นคนที่แบบไม่เลือกกิน หมายถึงว่า เอ่อ มีอะไรเราก็กินได้หมด ถ้าไม่ชอบก็จะเป็นเนื้อวัวครับ เพราะปกติไม่ได้ทานเนื้อวัวอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นก็กินได้ สัตว์ที่ชอบจะเป็นน้องหมาครับ ที่บ้านแบบเลี้ยงหมาด้วย จะมีแบบหมาเล็กห้าตัว แล้วก็เอ่อหมาใหญ่ที่ไว้เฝ้าบ้านอีกสองตัวครับผม เป็นเจ็ดตัว ไซส์เสื้อ M กับ L ครับ เอ็ม แอล <laughs> รองเท้า สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบสอง ครับผม เอ่อ ถ้าเป็นหนังกับซีรีส์ก็จะเป็นล่าสุดละกัน ล่าสุดก็จะดู Goblin ครับ แล้วก็ Legend of the Blue Sea ซีรีส์เกาหลีน่ารักน่ารักทั่วไปครับ เป็นคนน่ารัก อืม ไอดอลหรือศิลปินไม่ ไม่ได้แบบมีถึงขนาดนั้น แต่ว่าถ้าชอบที่แบบรู้สึกว่าเราเอามาดูแล้วเอามาแบบมาเป็นแนวทางให้เราก็อย่างนักแสดงไทยผู้หญิงก็จะชอบแบบพี่บีน้ำทิพย์ครับ พี่มาช่าครับผมแล้วก็ผู้ชายจะเป็นพี่ติ๊กเจดพี่เคนธีรเดช สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยน่าจะเป็นโทรศัพท์ครับ ติดโทรศัพท์ สีที่ชอบชอบสีแดงกับสีน้ำเงิน สีฟ้าสียีนครับผม ความสามารถพิเศษก็จะมีร้องเพลงครับ เต้นครับ แรป แล้วก็อีกหนึ่งความสามารถที่ภูมิใจแล้วแบบไม่ได้บอกใครแล้วเชื่อว่าไม่มีใครรู้แน่นอนก็คือเอ่อสามารถเต้นลีลาศได้ครับ เพราะว่าตอนตอนเด็กๆตอนประถมเคยเป็นนักกีฬาลีลาศมาก่อนครับ เรื่องแปลกๆของตัวเองก็ถ้าเป็นล่าสุดก็คงจะเป็นเอ่อน่าจะ คุยคนเดียวหน้ากระจกอย่างเงี้ยครับผม โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเอ่อ Fact About Me ของเจมส์นะครับก็เป็นไงกันบ้างชอบกันไหมรู้จักเจมส์เพิ่มขึ้นไหมครับถ้าใครที่อยากจะถามหรือว่าอยากรู้จักเจมส์เพิ่มขึ้นสามารถคอมเมนต์ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็แอบกระซิบว่าอาจจะมีคลิปมาอธิบายเพิ่มเติมมาตอบคำถามเพิ่มเติมครับผมครับตอนนี้เจมส์ก็อยากจะขอฝากซีรีส์เรื่อง Fahlanruk ด้วยนะครับก็เป็นผลงานล่าสุดของเจมส์เองซึ่งซีรีส์ Fahlanruk นะครับจะ on air ผ่านทางช่อง เก้า เอ็ม คอช เอช ดี หมายเลข สามสิบ ครับทุกวันอาทิตย์เวลา ห้า ทุ่มครับผมแล้วก็ช่องทางออนไลน์แบบ uncut นะครับจะเป็นแอป วี ที วี ครับผม inter fan สามารถรับชมได้ผ่านทางแอปกากาโอลาลาครับแล้วก็พี่ๆชาวเกาหลีอันยองทุกคนนะครับก็สามารถรับชมได้ผ่านทางแอปเอ่อ Heavenly ครับผมครับยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง SafeStudio ด้วยนะครับแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ให้เจมส์ด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย ก็จะมีพี่สาวหนึ่งคนแล้วก็มีเจมส์ครับผม
โอเค
เราเก่งกับอีค่ะ
แป๊บนึงค่ะ
เจมส์ละอ้าว
แป๊บนึงค่ะ